สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะมาพูดถึงก็คือว่าด้วยเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งกับอะไรครับเคล็ดลับของการจับจังหวะการลงทุนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในการบริหารพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนทุกท่านนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าผมจะพูดถึงอะไรนะครับในวัตถุประสงค์ที่เรากำลังจะคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับก็เพื่อว่าเราจะให้ปรับทัศนคตินะครับในเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะครับว่านักลงทุนที่มีการเน้นมูลค่าหรือว่าง่ายๆก็คือ วี ไอ นะครับที่บอกว่าเราเลือกหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานดีเลือกหุ้นได้ดีแล้วนะครับแต่ถามว่าบางครั้งทำไมเราถึงขาดทุนนะครับตรงนี้เราจะทำอย่างไรในการลดความเสี่ยงเรื่องของการขาดทุนส่วนต่างของราคาหุ้นนะครับในอีก วัตถุประสงค์ที่เราอยากได้นะครับก็คือจังหวะการลงทุนเนี่ยเรากำลังบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะอะไรครับนำมาลดความเสี่ยงกับสถานการณ์ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าสิ่งที่มันจะเกิดในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเลวร้ายแค่ไหนหรือมันไม่เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะครับแล้วในห้วงเวลาที่ราคาหุ้นปรับตัวลง นะครับร่วงลงอย่างต่อเนื่องลงลึกมากน้อยเราก็ไม่รู้ตรงนี้แหละครับเราจะบอกว่าเราจะลดความเสี่ยงจากมันอย่างไรนะครับและเราจะสามารถเพิ่มอัตราผลตอบแทนของพอร์ตเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งนะครับให้กับพอร์ตการลงทุนในอนาคตของเราอย่างไรนะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับเอาละครับเรามาดูตัวอย่างย้อนเวลากลับไปนะครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับในภาพนี้ที่ผมกำลังจะเล่าตัวอย่างก็คือว่าน้องเหมยลี่ในวัย ยี่สิบ ปีนะครับณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนนั้นมีข่าวอะไรครับประเทศไทยนะครับเศรษฐกิจเติบโตอย่างดีมากนะครับและจะก้าวสู่กลุ่มนิกหรือกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่งั้นแปลว่าอะไรครับน้องเหมยลี่ตอนนี้กำลังคิดอะไรครับ ซื้อหุ้นดีไหมซื้อหุ้นอะไรดีล่ะนะครับถามว่าตรงนี้เพราะอะไรครับกูรูทางเศรษฐกิจหลายท่านบอกว่าดัชนีหุ้นไทย จะวิ่งไปที่ สองพัน จุดถามว่าตอนนั้นอยู่ที่อะไรครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูกันว่า สองพัน จุดมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับแต่น้องเหมยลี่ตั้งใจแล้วว่าเธอจะซื้อหุ้นนะครับอ่ะเธอก็บอกว่าอืมหาหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีแล้วกันทุกคนบอกว่าจะลงทุนต้องลงทุนหุ้นพื้นฐานดีนะครับซึ่งในสมัยนั้นเขาก็จะบอกว่าหุ้นธนาคารพาณิชย์ครับเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีมีเงินปันผลนะครับแล้วก็ดูแล้วสตรองไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเธอก็เลยตัดสินใจซื้อหุ้นที่คิดว่าเธอคิดว่าดีนะครับซึ่งเชื่อว่ามันดีจริงและผมก็บอกว่าหุ้นตัวนี้ดีจริงๆนั่นก็คือ บี บี แอล หรือหุ้นธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับถือเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีตัวหนึ่งอ่ะเรามาดูกันว่า บี บี แอล ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ครับสองร้อยกว่าบาทนะครับน้องเหมยลี่มีเงินออมอยู่แสนหนึ่งโอ้ถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ สาวแรกเริ่มที่มีเงินในบัญชีค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งแสน ในสมัยนั้นนะครับอ่ะเธอลงทุน บี บี แอล ที่ราคาสองร้อยสิบแปดบาทได้เพียงแค่เท่าไหร่ครับสี่ร้อยหุ้นสี่ร้อยหุ้นนี้เธอยังมีเงินเหลืออีกนิดหน่อยก็คืออยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับที่อะไรครับไว้อยู่ในบัญชีเงินฝากนะครับเพื่ออะไรครับกินดอกเบี้ยไปส่วนต่างนิดๆหน่อยๆนะครับเธอก็บอกว่าเธอลงทุนสี่ร้อยหุ้นตรงนี้เดี๋ยวเธอหวังว่าวันหนึ่งฉันจะรวยนะครับเอาล่ะครับแล้วเรามาดูว่าพอเผชิญวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วเหมยลี่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับอ่ะเรามาดูว่าการตัดสินใจของเหมยลี่จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมีวิธีการในการเลือกนะครับแบบแรกน้องเหมยลี่แบบแรกนะครับก็คือเธอจะมีแนวทางที่หนึ่งก็คือว่าแบบนี้ครับ ราคาหุ้นตกแบบนี้น้องเหมยลี่รู้สึกอย่างไรนะครับเราก็บอกว่าโอ้ยนี่ฉันตั้งใจจะเป็นนักลงทุนแต่พอเจอวิกฤตต้มยำกุ้งหุ้นดิ่งลงทุกวันโอ้ยเครียดจะบ้าตายอยู่แล้วนะครับทันใดนั้นเธอก็มีความคิดที่แบบแวบขึ้นมานะครับว่าอะไรครับแบบแรกก็คือความคิดว่าไม่ขายนะครับไม่ขาดทุนถือยาวไปแล้วกัน นะครับทำไมเธอคิดแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้เยอะครับแล้วอะไรครับเป็นความคิดต่อไปนะครับก็คือจะเป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ นะครับ วี ไอ เน้นมูลค่าฉะนั้นเป็น วี ไอ ต้องอดทนถือหุ้นได้ถือหุ้นยาวเพื่อหวังผลยาวๆในอนาคตนะครับอ่ะและต่อไปอะไรครับมีความเชื่อเหมือนกันว่าหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีสักวันมันต้องกลับมานะครับนี่ก็คือแนวคิดแบบแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในแนวทางที่สองของเหมยลี่จะเป็นอย่างไร อ่านี้ดูจออย่างเคร่งเครียด ทันใดนั้นฉุกคิดใช่ไหมครับ นักลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ย ต้องอดทนไหม เธอจะต้องถือหุ้นในช่วงที่เป็นแนวโน้มของการปรับตัวลงด้วยเหรอ เกิดคำถามแวบนั้นนะครับ สิ่งต่อไปที่เธอคิดก็คือว่า เราจะต้องบริหารจังหวะการลงทุนอย่างไรดี นะครับหลังจากนั้นเธอก็เซิร์ชหาข้อมูลปรากฏว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคคงช่วยได้ นะครับนี่คือความคิดที่แวบขึ้นมาฉะนั้นสิ่งที่เธอจะนำมาใช้ก็คือเอาการวิเคราะห์ทางเทคนิคนี่แหละครับมาปรับจังหวะการลงทุนนะครับอ่ะแล้วเรามาดูกัน ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเรามาดูกันณวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นี่คือราคาหุ้น บี บี แอล นะครับซึ่งกราฟที่ผมนำมาให้ดูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึงปี สองพันสิบสี่ ระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเราจะเห็นว่าจุดสูงสุดนะครับ ของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับก็คือณปัจจุบันนะครับอยู่ขึ้นมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสาม จุดนะครับถ้าเราจำกันได้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์สร้างจุดสูงสุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าดัชนียังไม่พ้นไฮนะครับในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีอ่ะเราย้อนกลับมาดูครับนี่คือราคาหุ้นของ บี บี แอล นะครับปัจจุบันล่าสุดนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับถามว่าตอนนั้นเหมยลี่เธอซื้อไปที่ราคาเท่าไหร่จำได้ไหมครับสองร้อยสิบแปดบาทนี่คือต้นทุนของน้องเหมยลี่นะครับเอาละผลตอบแทนในแง่ของราคาหุ้นนะครับนี่เราไม่นับเรื่องเงินปันผลเลยเอาแค่ส่วนต่างราคาเฉยๆเลยเห็นว่า ราคาหุ้นจากสองร้อยสิบแปดมาปัจจุบันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆเนี่ยเราเห็นว่าผลตอบแทนติดลบอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละแล้วเรามาดูว่าสิ่งที่เหมยลี่ดำเนินต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูนะครับ ผลกระทบของสาวใหญ่อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเพราะ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปตอนนั้นเหมยลี่ ยี่สิบ ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับถามว่าสุขภาพจิตและความสวยงามที่แตกต่างกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยความเครียดจากการลงทุนก็สามารถสะท้อนกลับมาที่สุขภาพได้นะครับเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของการลงทุนของพอร์ตของเหมยลี่ในวิธีคิดสองแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับเรามาดูแบบแรก ผมเป็นสีดอกเลาเลยนะครับ เหมยลี่เธอดูเครียดเกล้าผมเป็นทรงมนุษย์ป้า ใส่แว่นขอบหนานะครับทำท่าเครียด และเรามาดูกันในแนวทางที่หนึ่ง รู้งี้นะครับภาษายอดนิยมของชาวหุ้นรู้งี้ไม่ลงทุนในหุ้นเอาเงินไปทำอย่างอื่นคงดีกว่ากันเยอะ นะครับเพราะ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านไปเอา ยี่สิบเอ็ด ปีของฉันคืนมานะครับในอารมณ์นี้ของเหมยลี่นะครับเราคงจำกันได้อ่ะแบบที่สองนะครับโอ้โหเธอสวยฟุ้งฟริ้งเห็นไหมครับขอบแว่นนี่ต่างกันเลยเป็นสีสันสดใสนะครับหน้าตาเธอสวยจิ้มลิ้มนะครับอารมณ์ตอนนี้เธอจะบอกว่าคิดถูกแล้วล่ะครับที่ฝึกฝนในเรื่องของจังหวะการลงทุนนะครับอารมณ์ตอนนี้ผลการลงทุนคุ้มค่านะครับ อ่ะเรามาดูกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับผลลัพธ์จากกรณีที่หนึ่งนะครับในแนวทางแรก ที่ไม่ขายไม่ขาดทุนถือไว้ก่อนนักลงทุน วี ไอ ต้องอดทนนะครับแล้วก็หุ้นปัจจัยพื้นฐานดีสักวันราคาหุ้นจะต้องกลับมานะครับเอาละนี่คือผลของพอร์ตนะครับการลงทุนของน้องเหมยลี่ในแนวทางที่หนึ่งนะครับอ่ะเรามาดูกันเงินลงทุน หนึ่งแสน บาทเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับเราจำไว้นะครับมันมีส่วนหนึ่งที่เราซื้อหุ้นไป นะครับสองร้อยสิบแปด บาทคือต้นทุนนะครับในขณะเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทที่เราจะฝากแล้วได้เงินอะไรครับดอกเบี้ย นะครับจากในบัญชีเงินฝาก เท่ากับว่าตอนนี้มูลค่าพอร์ตของน้องเหมยลี่บวกเงินในบัญชี อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทอ่ะเรามาดูกันว่าผลตอบแทนติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปนะครับไหวเหมือนโกหก ผลตอบแทนติดลบ คุณอยากเป็นแบบนี้ไหมนะครับเอาละแล้วเรามาดูกันว่าถ้าน้องเหมยลี่เขาบอกว่าลุงนี้ฉันเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับทางเลือกหนึ่งที่เธออาจจะมองโลกแบบสวยๆนะครับก็คือว่าฝากเงินไว้ในบัญชีก็แล้วกันกินดอกเบี้ยออมทรัพย์ปกตินะครับเอาละเราดูซิว่าเหมยลี่จะได้เท่าไหร่ครับ ทิ้งเงินในบัญชีไว้ หนึ่งแสน ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ return ตรงนี้ถ้าคิดเบ็ดเสร็จนะครับจากการลงทุนจากเงินตั้งต้นมาถึงตรงนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับดูเหมือนเยอะนะครับแต่พอเราคิดกลับไปเป็นอัตราดอกเบี้ยทบต้น ต่อปี แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆเอง เท่ากับปีหนึ่งคุณได้ สองเปอร์เซ็นต์ หักเงินเฟ้อครับ ไม่เหลืออะไรนะครับเอาล่ะเรามาดูน้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองที่กุ้งกลิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับอ่ะล่ะ ใช้จังหวะ จากการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ นี่คือผลของพอร์ตการลงทุน ของเหมยลี่ในกรณีที่สองนะครับเราจะเห็นว่าเงิน หนึ่งแสน นะครับณปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มาณตอนนี้เนี่ย มูลค่าของพอร์ตนะครับขึ้นไปเกือบเกือบแตะที่ สี่แสน นะครับเราเห็นทันทีว่าเงิน หนึ่งแสน ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปตอนนี้มูลค่าพอร์ตอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทนะครับเท่ากับว่า return ที่เกิดขึ้นนะครับหรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับเอาล่ะ เรามาดูว่าเมื่อเทียบกับเงินฝากนะครับที่ได้ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ต่างกันลิบลับ นี่แหละครับสุขภาพจิตที่เปลี่ยนไปนะครับของวิธีคิดที่เปลี่ยนและแตกต่างนะครับ เอาล่ะเรามาดูว่าในแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สองพอเรานำมาเปรียบเทียบนะครับทั้งการฝากเงินนะครับเหมยลี่แนวที่หนึ่งกับเหมยลี่แนวที่สองนะครับเราจะเห็นทันทีว่าผลตอบแทนนะครับยี่สิบเอ็ดปีผ่านไป แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับนี่มันถึงเป็นวิธีที่บอกว่าต่างแนวคิดต่างวิธีการนะครับคือความมั่งคั่งที่แตกต่างกันนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเคล็ดลับของการลงทุนนะครับหรือเคล็ดลับของจังหวะการลงทุนตรงนี้เนี่ยเราจะมาไขปริศนาของมันกันนะครับเอาละเหมยลี่ในแนวทางที่หนึ่งนะครับกำลังถามเหมยลี่ในแนวทางที่สองว่าเฮ้ยเธอช่วยบอกเคล็ดลับจังหวะการสร้างความมั่งคั่ง ให้ฉันบ้างเถอะนะครับในขณะเดียวกันเหมยลี่ในแนวทางที่สองก็ตอบกลับไปว่าเคล็ดลับจังหวะการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งหลักการเลยก็คือว่าศึกษาการวิเคราะห์ทางเทคนิคก่อนนะครับเอาล่ะเรามาดูว่าเขาจะคุยกันยังไงในเรื่องของไอเดียง่ายๆเกี่ยวกับจังหวะการลงทุนนะครับตรงนี้เธอในแนวทางที่หนึ่งนะครับก็จะบอกว่ายกตัวอย่างให้ฉันดูหน่อยสินะครับในขณะเหมยลี่ในแนวทางที่สองก็จะบอกว่าโอเคฉันจะเอาวิธีการการลงทุนแบบง่ายๆนะครับหลักการการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ทุกคนรู้จักกันก็คือเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังว่าน้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองจะอธิบายให้น้องเหมยลี่ในแนวทางที่หนึ่งฟังกันอย่างไรนะครับเอาละเรามาดูกันวิธีการมองนะครับในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือที่เราเรียกเป็นภาษาทางเทคนิคว่า moving average เนี่ยหลักการนะครับสูตรของมันจะเป็น การเอาราคาหุ้นนะครับ ล่าสุดนะครับแล้วก็บวกกี่วันย้อนหลังนะครับจนกระทั่งเราต้องการว่าเราอยากรู้เส้น moving หรือเส้นค่าเฉลี่ยกี่วันสมมุติว่าเป็นสิบวันเราก็จะเอาราคาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปัจจุบันและย้อนหลังไปสิบวันนะครับบวกกันแล้วก็หารด้วยสิบเราก็จะออกมาเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับและตรงนี้เองมันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่ามันคือต้นทุนเฉลี่ยของการถือหุ้นในรอบสิบวันนั่นเองนะครับเอาล่ะครับเรามาดูกันว่าน้องเหมยลี่ในแนวทางที่หนึ่งตอนนี้เธอรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันฟังดูง่ายขนาดนั้นแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอใช้แค่นี้เหรอที่ทำให้ได้ผลตอบแทนสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเอาล่ะเรามาดูกันว่า หลักการในการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเราจะใช้กันยังไงนะครับแนวโน้มขาขึ้นนะครับราคานะครับของราคาหุ้นนี่แหละสูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแสดงว่าอะไรครับนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในช่วงเวลา เอ็น วัน เมื่อกี้เรายกตัวอย่างว่าเส้นสิบวันนะครับก็คือบอกว่าลงทุนในช่วงสิบวันถามว่า เอ็น วัน ในที่นี้ถ้าราคาสูงกว่าค่าเฉลี่ยปุ๊บนักลงทุนที่ลงทุนในกรอบเวลานั้นมีโอกาสได้รับกำไรนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น อะละ น้องเหมยลี่ในแนวทางแรกเธอบอกว่าเธอชอบขาขึ้นมากนะครับอ่ะแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเธอก็ต้องสงสัยละและในขาลงจะดูยังไงนะครับอะละตอนนี้น้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองก็กำลังบอกว่า แนวโน้มขาลงจะมีลักษณะตรงกันข้ามกันง่ายนิดเดียวนะครับอ่ะเราจะเห็นว่าราคาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับก็แปลว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในช่วง เอ็น วัน นะครับเมื่อกี้เราบอกสิบวันอ่ะสมมติราคาหุ้นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าณตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในกรอบเวลานี้มีโอกาสที่จะประสบกับภาวะการขาดทุนในราคาหุ้นนะครับแสดงว่าอะไรครับมันคือแนวโน้มขาลงนั่นเอง อ่ะตอนนี้เราเข้าใจคอนเซปต์สองแบบนะครับขาขึ้นกับขาลงแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องเหมยลี่คนแรกเธอบอกว่าเธอผ่านประสบการณ์วิกฤต สี่สิบ มาเธอเกลียดขาลงเป็นอย่างยิ่งนะครับมันก็เลยทำให้เธอกลัวอย่างฝังหัว ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกรณีนี้เนี่ยเราจะแก้ความกลัวนี้กันอย่างไรนะครับเอาละตอนนี้น้องเหมยลี่แนวทางที่สองกำลังจะบอกว่าเราจะบอกวิธีการจับสัญญาณนะครับว่าเราจะใช้สัญญาณแบบนี้กันอย่างไรนะครับเอาละครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเราจะเห็นกราฟแท่งๆนะครับมันคืออะไรครับมันคือการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับในขณะที่ตัวเส้นที่เป็นเส้นทึบๆนะครับที่เราใช้จะเป็นตัวของ moving average หรือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เอาละครับเรามาดูกัน ใน step นี้เราจะเห็นว่าราคาหุ้นยังต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับแล้วพอราคาหุ้นทะลุเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันจะบอกว่าตัวของสัญญาณนะครับมันเป็นสัญญาณของการเข้าซื้อในภาษาทางเทคนิคเราเรียกมันว่า buy signal นะครับเอาละครับหลังจากนั้นพอราคาหุ้นเริ่มเปลี่ยนไปขาขึ้นเราจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ด้วย ถัดไปคืออะไรครับพอจังหวะที่ราคาหุ้นมีการลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเราจะเห็นทันทีว่าตรงนี้เราจะเรียกมันว่า sell signal หรือสัญญาณขาย ก็คือนี่แหละครับจังหวะเข้าออกหลังจากนั้นราคาหุ้นอาจจะเข้าสู่ทิศทางขาลงแล้วก็จะเป็นวงจรในการที่จะกลับเข้าสู่ขาขึ้นอีกรอบไหมเมื่อไหร่นั่นก็คือจังหวะที่ราคาหุ้นทะลุเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมานั่นเองก็จะเกิดสัญญาณซื้อรอบใหม่นี่คือ logic ของการนำเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มาประยุกต์ใช้ในการลงทุนนะครับ เอาละ ตอนนี้น้องเหมยลี่เธอจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมยลี่แนวที่สองมาบอกเธอทุกอย่างมันฟังดูง่ายง่ายนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เราอยากรู้แล้วเริ่มมีความอยากรู้อยากเห็นกันแล้วครับว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้จริงกันอย่างไรนะครับเอาละเรามาดูตอนนี้น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งเธอเริ่มมีความอยากรู้อยากเห็นนะครับอยากรู้อยากเห็นเลยครับงานนี้เขาไม่อยากอยากเห็นว่ากราฟที่เดินในแง่ของพอร์ตการลงทุนของเหมยลี่แนวทางที่สองเป็นยังไงแต่เธออยากเห็นถึงตัวเลขในพอร์ตเลย อืมผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากเห็นนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับน้องเหมยลี่แนวทางที่สองก็จะเปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็ค่อยอธิบายทีละ step ให้น้องเหมยลี่ในแนวทางที่หนึ่งฟังนะครับว่าใช้จังหวะเข้าออกอย่างไรนะครับเอาละครับเรามาดูกันนี่คือกราฟนะครับหรือราคาหุ้นของหุ้นธนาคารกรุงเทพหรือ บี บี แอล ย้อนหลัง ยี่สิบเอ็ด ปีเราเห็นว่าราคาณวันนั้นนะครับกับราคาณวันนี้เนี่ยดูแล้วแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับสิ่งที่เรากำลังจะเห็นก็คือว่าพอเราใส่เครื่องมือที่เราเรียกว่า moving average หรือเส้นค่าเฉลี่ยโดยมีการคำนวณแบบ envelope เข้าไปนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่ามีเส้นสีน้ำเงินตรงนี้แหละครับเป็นคู่ขนานขึ้นมาสองเส้น ถามว่าเรามาใช้อะไรครับเรามาใช้จับจังหวะสัญญาณการซื้อขายในภาพการลงทุนระยะยาวๆในสไตล์แบบ วี ไอ นะครับเอาละครับเรามาดูทีละ step นะครับจังหวะตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าก่อนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับตัวของราคาหุ้นเริ่มมีการอะไรครับปรับตัวลงแล้วก็ทะลุนะครับเส้นค่าเฉลี่ยลงมาแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็คือสัญญาณขายใช่ไหมครับถ้าเราจำกันได้ตรงนี้เป็น sell signal หลังจากนั้นราคาหุ้นเข้าสู่ขาลง แล้วมาวกกลับอีกทีตอนไหนครับปี สองพันสอง นะครับที่มีสัญญาณซื้อกลับขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นว่าพอเราซื้อไปปุ๊บอ่ะอาจจะมีสัญญาณหลอกบ้างนะครับแต่น้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองเธอมีกติกาการลงทุนที่ชัดเจนสร้างการลงทุนที่เป็นระบบเคารพกติกานะครับฉะนั้นพอมีสัญญาณขายเธอก็ขาย นะครับหลังจากนั้นมีสัญญาณซื้อกลับเธอก็ซื้อจนกระทั่งกลับเข้าสู่ขาขึ้นรอบใหม่นะครับซึ่งจังหวะซื้อกับจังหวะขายในช่วงปี สองพันสอง มาปี สองพันสาม ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีสัญญาณหลอกบ้างแต่พอเธอมีวินัยปุ๊บเธอก็สามารถกลับเข้าไปซื้ออีกครั้งหนึ่งในราคาต้นทุนที่ไม่ต่างจากเดิมมากนักนะครับและราคาหุ้นก็เข้าสู่ขาขึ้นนะครับแล้วมาเกิดสัญญาณขาลงอีกครั้งหนึ่งตอนปี สองพันแปด นะครับซึ่งน้องเหมยลี่แนวทางที่สองเธอก็ตัดสินใจขายหุ้นตอนที่หลุดแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ในปี สองพันเก้า ตอนที่ทะลุกลับมา ตรงนี้นะครับจนกระทั่งราคาหุ้นเนี่ยวิ่งเป็นขาขึ้นมาถึงปัจจุบันก็คือปี ส องพันสิบสี่ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ผลตอบแทนหรือเคล็ดลับของพอร์ตการลงทุนน้องเหมยลี่แนวทางที่สองได้กำไรมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับถามว่าเรามาดูกันครับว่าการอธิบายผลลัพธ์ตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เธอเห็นกราฟไปเรียบร้อยแล้วเริ่มอยากเห็นตารางที่เป็นอะไรครับพอร์ตการลงทุนรายปีนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูอ่ะตอนนี้น้องเหมยลี่แนวทางที่สองบอกขยับมาใกล้ๆนะครับว่าเฮ้ยเราจะมาดูกันยังไงนะครับเอาละ ตอนนี้เธอก็ขยับมาละอ่าอันนี้มี trick แล้วนะครับให้เห็นพอร์ตแต่เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าตัวเลข ในบัญชีแต่ละปีเป็นอย่างไรนะครับ ครั้งแรกนะครับเราจะมีตารางอยู่สองฟากฟากหนึ่งเป็นการลงทุนแบบครั้งเดียวไม่มีจังหวะการซื้อขายเข้ามาเกี่ยวข้องกับอีกอันหนึ่งที่เป็น market timing เราจะว่ามีเงินบวกกราฟทางเทคนิคนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เท่ากันนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งปีผ่านไปอ่ะทั้งคู่ขาดทุนอยู่นะครับเพราะยังไม่มีสัญญาณถ้าเราจำกันได้จากกราฟเมื่อสักครู่นะครับอ่ะปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โอเคตัวเลขยังเท่ากันอยู่นะครับหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับเราจะเห็นตัวเลขที่เริ่มแตกต่างกันละสังเกตไหมครับว่าตัวเลขของน้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้ตัวเลขพอร์ตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เก้าหมื่น นิดหน่อยในขณะที่น้องเหมยลี่แนวทางที่สองทำไงครับเธออาจจะขายไปแล้วราคาหุ้นมันเด้ง ไหมครับเราจะเห็นว่ามูลค่าพอร์ตของเธออยู่ที่เท่าไหร่ครับ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าน้องเหมยลี่เนี่ยแนวทางที่สองมีการ cut loss ไปแต่พอ cut loss ไปในระหว่างปีนะครับผลปรากฏว่าตอนปิดปลายปีเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ราคาหุ้นอาจจะเด้งขึ้นมาสูงกว่าที่อะไรครับสูงกว่าที่เธอขายไปแต่แน่นอนว่าถ้าเราใช้หลักการทางเทคนิคมันไม่มีสัญญาณให้ซื้อกลับผลต่อไปเป็นอย่างไรนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เราจะเห็นอะไรไหมครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เราเห็นว่าเงินของน้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองพอขายเสร็จแล้วโยกเงินไปฝากในบัญชีธนาคารเธอได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับในขณะที่น้องเหมยลี่ในทางที่หนึ่งไม่ขายไม่ขาดทุนครับ แต่ถามว่าไม่ขาดทุนจริงขาดทุนเป็นตัวเลขถามว่าตอนนี้มูลค่าพอร์ตเธอเหลือเท่าไหร่ครับต่ำกว่า ห้าหมื่น หนึ่งแสนนะครับตอนนี้ต่ำกว่า ห้าหมื่น หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับอ่ะเรามาดูปี เก้าแปด นะครับมูลค่าพอร์ตของน้องเหมยลี่แนวทางที่สองขยับขึ้นมานะครับเป็นอะไรครับ เก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้คือเราได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับจากการฝากเงินแต่เรามาดูครับของเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งตอนนี้เป็นไงครับ สามหมื่นหกพัน กว่าบาทเงินศูนย์ไป หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแม้ว่าไม่ขายไม่ขาดทุนแต่เธอเครียดนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมจากสีดำเริ่มเป็นสีดอกเลานะครับแล้วเรามาดูกันต่อนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตอนที่ราคาหุ้นเริ่มตีกลับใช่ไหมครับตอนนี้ถามว่า อะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าดอกเบี้ยยังคงเดินต่อแต่ไม่มีสัญญาณให้ซื้อในสำหรับวิธีการลงทุนของน้องเหมยลี่แนวทางที่สองในขณะที่น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งราคาหุ้นกระเตื้องขึ้นมาครับจากที่มูลค่าพอร์ตอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้กระเตื้องขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับแล้วเรามาดูว่าตอนปี สองพัน นะครับดอกเบี้ยยังคงเดินหน้าต่อนะครับก็คือน้องเหมยลี่แนวทางที่สองยังคงฝากเงินยังไม่มีจังหวะซื้อนะครับตอนนี้เงินกลับมาที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนห้าพัน นิดหน่อยนะครับในขณะที่เหมยลี่แนวทางที่หนึ่งตอนนี้พอร์ตเป็นไงครับ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเป็นไปได้ไงครับลงทุนไป แล้วขาดทุนไปประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นใครใครก็เครียดนะครับเอาละครับเรามาดูพอปี สองพันหนึ่ง ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นสัญญาณนะครับปี สองพันสอง อ่ะเรามาดูกันว่าณจุดนี้เราจำได้ไหมครับจากกราฟเมื่อสักครู่เริ่มมีสัญญาณกลับมานะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มันมีสัญญาณที่ค่อนข้างสวิงมากถ้าเราย้อนกลับไปกราฟเมื่อสักครู่เราจะเห็นจำจำได้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟก็คือว่ามันจะเกิด false signal false signal ประมาณซื้อแล้วขายแล้วกลับมาซื้อใหม่ ซึ่งตรงนี้นะครับ น้องเหมยลี่แนวทางที่สองจะอะไรครับหนึ่งก็คือเสียส่วนต่างราคาไปนิดหน่อยจากการที่ต้องอะไรครับเจอสัญญาณหลอกแล้วก็เสียค่าคอมมิชชั่น สิ่งที่กลับกันก็คือว่าน้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งตอนนี้มูลค่าพอร์ตเป็นเท่าไหร่ครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับในขณะที่เหมยลี่แนวทางที่สองตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสน เท่ากับเธอ reinvest กลับไปใหม่นะครับตอนนี้ถามว่าปี สองพันสาม เป็นไงครับอยู่ๆราคาหุ้นวิ่งขึ้น เหมยลี่แนวทางที่สองเป็นไงครับจาก หนึ่งแสน นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณว่านี่คือจังหวะการลงทุนไหมครับในขณะที่น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งนะครับโอเคมูลค่าพอร์ตจากประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้กระเตื้องกลับมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หกหมื่นหนึ่งพัน แม้ว่าจะขยับขึ้นมาแต่อะไรครับจากเงินลงทุนที่ หนึ่งแสน ตอนนี้เธอยังขาดทุนอยู่เท่าไหร่ครับ สามหมื่น กว่าบาทก็ไม่น้อยนะครับเอาละแล้วเรามาดูว่า สองพันสี่ เป็นไงครับยังไม่มีสัญญาณขาย สองพันห้า ก็ยังไม่มีสัญญาณขายนะครับปี สองพันหก อ่ะยังคงต่อเนื่องอยู่ไม่มีสัญญาณให้ขายเลยในช่วงนี้นะครับสำหรับ วี ไอ อ่ะเรามาดูปี สองพันเจ็ด ณตอนนี้เนี่ยจะเริ่มมีสัญญาณบอกแล้วว่าให้ขายและมีอีกจังหวะหนึ่งที่กลับไปซื้อใหม่นะครับ เราจะสังเกตว่าตรงนี้มันเหมือนกับเป็นสัญญาณฟ้องเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่ามูลค่าพอร์ตของน้องเหมยลี่แนวทางที่สองตรงนี้เนี่ยจะแกว่งไปแกว่งมาแถวประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยในขณะที่น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งตอนนี้มูลค่าพอร์ตอยู่แค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะปี สองพันแปด ตรงนี้มีสัญญาณขายครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการขายครั้งนี้ก็ทำให้น้องเหมยลี่ต้องเสียส่วนต่างราคาพร้อมคอมมิชชั่นไปนะครับอีกประมาณเท่าไหร่ครับจาก สองหมื่น เอ่อ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับตอนนี้ลงมาเหลือที่ประมาณ สองแสน นิดๆนะครับอ่ะละเรามาดูกัน ปี สองพันเก้า ครับ เป็นอีก step หนึ่งนะครับที่น้องเหมยลี่แนวทางที่สองกลับมาซื้อหุ้นคืน พอกลับมาซื้อหุ้นคืนรอบนี้นะครับมูลค่าพอร์ตตอนสิ้นปีเป็นไงครับ สองแสนสองหมื่น กว่าบาทนะครับเท่ากับว่า return จากปีแทบสองพันแปด มาปี สองพันเก้า ได้กระเตื้องขึ้นมาอีกนิดนึงน้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งยังคงขาดทุนนะครับแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นต่อเนื่องยังไม่เห็นสัญญาณขายใดๆเลยปี สองพันสิบเอ็ด ก็ยังไม่มี สองพันสิบสอง ก็ยังไม่มีสัญญาณขาย สองพันสิบสาม ก็ยังคงเดินหน้าต่อนะครับมาจนถึงปัจจุบันที่ สองพันสิบสี่ ณ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามูลค่าพอร์ตของน้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาจนถึงเท่าไหร่ครับ สามแสนแปดหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับในขณะที่น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งยังเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง นี่แหละครับเคล็ดลับการลงทุนนะครับแล้วเราจะเห็นว่า เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปนะครับผลการลงทุนของเหมยลี่ทั้งสองแนวทางเนี่ยถึงมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนี่แหละครับคือการจับจังหวะการลงทุนเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ประยุกต์ในเรื่องของการลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของพอร์ตการลงทุนได้อย่างไรนะครับเรามาดูว่าเราจะสรุปกันยังไงครับในแง่ของ trick เรื่องนี้นะครับเอาละตอนนี้น้องเหมยลี่ในแนวทางที่สองก็เลยถามกลับไปว่าเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งจ๊ะเธอโอเคไหมกับแนวคิดนี้นะครับตอนนี้หลังจากที่น้องเหมยลี่แนวทางที่หนึ่งฟังไปเรียบร้อยเธอก็จะบอกว่าเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับเรื่องนี้นะครับการลงทุนเนี่ย หากเราไม่ได้มีการวางแผนการลงทุนให้ดีนะครับต่อให้เราเลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เข้าใจหลักการบริหารจังหวะการลงทุนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างสูงนะครับแม้ว่าเราเลือกหุ้นถูกก็ตามนะครับในหลักการข้อที่สองก็คือว่าการเลือกเครื่องมือทางเทคนิคจะมีความเหมาะสมกับหุ้นที่เราจะเลือกลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่มันจะเป็นทริคเลยนะครับที่จะบอกว่าเราจะลดความเสี่ยงในการที่เราจะเอาตัวรอดจากทิศทางขาลงได้อย่างไรแล้วก็สามารถเพิ่มโอกาสในการที่จะสร้างกำไรในจังหวะที่มันกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับพอร์ตการลงทุนในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือหลักการการลงทุนในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งกับเคล็ดลับการจับจังหวะการลงทุน